พระกรุวัดคู้สลอด พุทธคุณขึ้นชื่อในเรื่องด้านแคล้วคลาด คงกระพันชาตรี และเมตตามหานิยม เล่ากันว่าสมัยก่อนมีทหารคนหนึ่งถูกยิง แต่เนื่องจากทหารคนนั้นแขวนพระกรุวัดคู้สลอดไว้ จึงรอดชีวิตมาได้ จึงเป็นที่มาของความเชื่อที่ว่า พระกรุวัดคู้สลอดเด่นมากทางด้านคงกระพันชาตรี พระกรุวัดคู้สลอดเป็นพระเนื้อผงพุทธคุณ ผสมผงวิเศษของหลวงพ่อปานวัดบางนมโค สันนิษฐานว่ามีอายุการสร้างประมาณ 100 ปี เป็นพระที่แตกกุออกมาครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2506 โดยถูกขโมยเจาะเจดีย์วัดคู้สลอด อำเภอลาดบัวหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ออกมาจำนวนหนึ่ง พระกรุวัดคู้สลอดมีพิมพ์ทรงต่างๆ มากมาย เช่น พิมพ์ทรงไก่ ทรงหนุมาน ทรงเม่น ทรงครุฑ ทรงพระสมเด็จแบบเจ็ดชั้น และแบบจันลอย เป็นต้น พระกรุวัดคู้สลอดองค์นี้เป็นพิมพ์ขี่พญาครุฑใหญ่ เนื้อผงน้ำมัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สร้างราวปี พ.ศ. 2470 หลวงพ่อปานวัดบางนมโคปลุกเสก ตามประวัติคือพระอาจารย์พงษ์ อดีตท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดคู้สลอด อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา เดิมเป็นพระลูกวัดอยู่วัดบางนมโค เป็นศิษย์ของหลวงพ่อปาน ต่อมาหลวงพ่อปานท่านได้ให้ไปดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดคู้สลอดที่ว่างลงในขณะนั้น พระอาจารย์พงษ์ได้มาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดคู้สลอดแล้วเห็นว่าเสนาสนะภายในวัดชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก และสมควรแก่เวลาจะต้องบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นใหม่ แต่ทางวัดนั้นขาดกำลังทรัพย์ จึงได้สร้างพระขึ้นด้วยผงวิเศษที่ท่านได้รวบรวมมา และมีผงวิเศษที่หลวงพ่อปานใช้อุดพระเนื้อดินของท่านผสมอยู่ด้วย พอกดพิมพ์พระได้จำนวนหนึ่งแล้ว จึงนิมนต์หลวงพ่อปานมาปลุกเสก โดยหลวงพ่อปานเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และหลวงพ่อปานก็ได้เมตตาปลุกเสกให้ พระกรุวัดคู้สลอดชุดนี้ได้นำออกให้บูชาหาปัจจัย มาสร้างเสนาสนะและเจดีย์ที่ชำรุดทรุดโทรม พระที่เหลือจากการให้บูชา พระอาจารย์พงษ์ได้นำลงบรรจุกรุในเจดีย์ใหญ่ทั้งหมด พระกรุวัดคู้สลอด องค์นี้พิมพ์พญาครุฑใหญ่ ชนิดลงกรุนิยม พระสภาพสวยผิวเดิมๆ พิมพ์พญาครุฑใหญ่นี้หายากมากนะคะ พระลงกรุเนื้อจะเป็นเนื้อน้ำมัน เนื้อหาจัดจ้าน และในเรื่องความสวยงาม ผิวพรรณวรรณะยังคงสภาพเดิมๆ เนื้อจะดูมัน ดูขลัง น่าใช้ น่าบูชามากค่ะ พระคู้สลอดขี่พญาครุฑใหญ่องค์นี้สวย เนื้อจัดจ้าน สวยเดิมๆ ดูง่ายๆ อานุภาพเด่นทางด้านเมตตามหานิยม และแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีเป็นหลักใหญ่ และพญาครุฑเป็นมหาอำ